สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับ ชุดสรุปก่อนออกนะครับ งวดวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2567 นะครับ ลาวพัฒนาลงไปให้ FC 2 สูตร 2 คลิปหลักของช่องที่ลงให้เป็นประจำนะครับ ก็คือ สูตรชุดเน้นนะครับ สูตรชุดเน้น เป็นสูตรเน้นก็เข้ามาหลายงวดติดต่อนะครับ เข้ามาหลายงวดติดต่อก็มีสถิติ เอาหน้าเดียวนี้ก็พอนะครับ ดูหน้าเดียวนี้ก็พอนะครับ ลงให้ทุกคลิปทุกงวดนะครับ ในหน้านี้นะครับ อันนี้ก็ได้ 8 8 6 อยู่ อันนี้ได้ 03 ตัวนี้มาชน 9 ออกเป็นเลขเด่นนะครับ ไม่ได้คู่นะ ต่อมาก็มา อะไรนี่ เข้าคู่ไม่ได้เหมือนกัน ชุดต่อมาก็เข้าคู่ไม่ได้นะครับ มันออก 48 อันนี้ออกสูตร 1 แล้วมา 2 1 ออกสูตรเดียวกันนะครับ แล้วก็มา อันนี้ก็มา 2 เหมือนกันนะครับ 1 1 ได้อยู่ เข้าคู่ได้ 1 1 นะครับ ได้ 1 คู่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นร้อยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ 0 4 นะครับ ได้ 1 คู่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ วันนี้จะเป็น 1 คู่ไหม จะเป็น 1 คู่ไหมนะครับ ในสูตรนี้นะครับ และก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็เป็นวิ่งรูด วิ่งรูดนะครับ วันนี้ได้ 4 กับ 7 นะครับ 4 กับ 7 เป็นตัววิ่งรูด ผมให้ชุดเน้นที่สุดในนี้คือ 7997 นะครับ 7997 ที่เหลือก็ขีดไฮไลท์ไว้เป็นชุดเด่นในนี้นะครับ เป็นชุดเด่นในนี้ ก็เลือกเองนะครับ ให้ FC เลือกเอาว่าจะเอาแต่ตามวิ่งรูดนะครับ จะตามวิ่งรูด ก็เน้นส่วนที่ขีดนี่แหละนะครับ ที่ขีดไปให้นะครับ หรือท่านจะตามชุดเน้นนะครับ หรือท่านจะตามชุดเน้นก็ควรจะตามชุดใดชุดหนึ่งนะครับ ควรจะตามชุดใดชุดหนึ่ง เพราะตัวเลขมันก็มีพอสมควรนะครับ มันก็มีพอสมควร FC หลายท่านตามมาตลอดก็น่าจะตามถูกแล้วล่ะนะครับ ว่าจะตามชุดไหนนะครับ จะตามชุดไหน ชุดเน้นก็เข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าตามชุดเน้นวันนี้ให้ระวังอะไรนะครับ ระวังว่า 8 กับ 9 มันจะมา ถ้า 8 กับ 9 มาคือ ในชุดมันเป็นเลขเบิ้ล 8899 นะครับ มันอาจจะไปจับคู่กับตัวอื่นได้ก็ได้นะครับ 8 กับ 9 นี้นะครับ อาจจะไปจับคู่กับตัวอื่น อาจจะไม่จับในนี้ก็ได้ ถ้ามา 8 อื่นมันก็ถือว่ามามัน 2 สูตร ถ้าว่า 9 มา มันก็มาทั้ง 2 สูตร เพราะมันมี 2 สูตรนะครับ 88 กับ 99 นะครับ อันนี้ก็ควรระวังนะครับ ควรระวังเท่านั้นแหละตัวนี้นะครับ หรือท่านจะจับ 8 กับ 9 มาใส่ 4 กับ 7 เลยก็ได้นะครับ 4 กับ 7 ก็นี่มี 49 79 นะครับ 48 78 ก็มี 4 คู่นะครับ ถ้าจะแบบนั้นก็ได้นะครับ จะเป็นก็ได้ก็ แต่ว่ามันก็ชนกันที่ 78 79 นะครับ แต่ 4 ในนี้ไม่มีในชุดเน้นนะครับ อ่ะ ก็จะเอาชุดนี้แหละมาสรุปให้ FC นะครับ ไม่ใช่ชุดอื่นนะ ก็เอาสรุปนี้มาให้ เพราะว่ามันชนกันแล้วนะครับ สูตรมันชนกันแล้ว มันมาด้วยกันแล้ววันนี้นะครับ ครับ ก่อนจะดูตัวเลขสรุปก็ฝากคำเตือนนั้นหน่อยก่อนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมา เพื่อหาความน่าจะเป็น โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็เอาไปใช้ก็ต้องใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับ มันก็คือสถิตินะครับ อ่ะ ก่อนจะลงนะครับ ก็ให้หลักร้อยก่อนนะครับ ให้หลักร้อยก่อน หลักร้อยนะครับ หลักร้อย เอาหมื่นคูณ 5 หลักหมื่นนะครับ ตัวเลขตัวเก่านะ หมื่นก็คือ 9 9 5 45 นะครับ มันได้ตัวนี้นะครับ เอาหลักร้อยก่อน หลักร้อยวันนี้ได้เท่ากับ 3 4 5 3 4 5 0 1 2 นะครับ ก็แจ้งว่าปรับใหม่นะครับ หมื่นคูณ 5 มันก็มาหลายงวดแล้วนะครับ เอามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูสถิติตรงให้ซะหน่อยนะครับ เผื่อ FC เข้ามาดูใหม่ว่า เออ มันมายังไงนะครับ มันมายังไง 4 ได้ 4 อ่ะ เอาใบนี้นะครับ อึบ หมื่นคูณ 5 8 5 40 นี่ 8 5 40 ก็เอาชุดนี้เป็นหลักร้อยนะครับ ก็จะมี 6 อยู่นี้นะ 6 มี 6 นะครับ 8 5 40 ได้ 0 นี่มี 6 เป็นหลักร้อย ต่อมา 0 0 5 ได้ 0 ก็จะคือนี้เป็นหลักร้อย ก็คือ 7 มี 7 9 5 45 ในชุดล่างนี้เป็นหลักร้อย ก็จะมี 5 2 5 เป็น 10 ในชุดบนเป็นหลักร้อย ก็มี 8 นะครับ 2 5 เป็น 10 อีกนะครับ ก็ในชุดบนเป็นหลักร้อย ก็เป็น 8 อีก 3 5 15 ก็ชุดล่างนะครับ ก็จะมี 4 นี่มี 4 นะครับ ล่าสุดนะ แล้ววันนี้นะครับ 9 5 9 คูณ 5 ได้ 45 ก็ชุดนี้นะครับ ชุด 3 4 5 0 1 2 เป็นหลักร้อยนะครับ 3 4 5 0 1 2 เป็นหลักร้อย ทีนี้ หลักร้อยเราจะจับใส่อะไรนะครับ ผมก็จะจับใส่ชุดนี้แหละนะครับ ชุดนี้แหละ มันเอาทั้งหมดนะครับ เอาทั้งหมดนี้แหละนะครับ วันนี้เอามาทั้งหมดเลย 9 ตัวนะครับ แต่จะวงตัวเน้นให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเหลือ เดี๋ยว FC บางท่านว่าเวลาสรุปตัดออกมานะครับ ท่านก็จะไปตามเฉพาะตัวตัดออกมานะครับ เผื่อมันพลาดนะครับ 87 88 89 97 98 99 07 08 09 ตัวเลขชนกันหลายสูตรนะครับ ในชุดนี้นะครับ ในกลุ่มนี้ชนกันหลายสูตร แต่ผมจะเน้นให้ที่ติด 7 วันนี้ติด 7 ตามตัววิ่งรูดนะครับ ติดวิ่งรูดคือ 7 7 กับ 4 ก็จะมีตัวกันที่ 4 48 กับ 49 2 ตัวกันนะครับ ถ้าจะกันก็ 48 49 เท่านั้นนะครับ ให้กัน 2 ชุดเป็นกัน กันไว้ 2 ชุดนะครับ เน้นแล้ว เน้นแล้ว เน้นแล้วนะครับ ติด 7 เน้นติด 7 เน้นติด 7 โอเคนะครับ ก็มีเน้นเรียบร้อย หลักร้อยเรียบร้อยนะครับ ตัวเน้นให้เรียบร้อย หลักร้อยให้เรียบร้อย เด่น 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 แต่ผมก็คิดว่ามันจะอยู่ในนี้อยู่นะครับ อาจจะอันนี้อยู่ในนี้อยู่ 901 901 8901 นะครับ หลักร้อยก็จะเน้น 2 3 4 นะครับ หลักร้อยเน้น 2 3 4 มันมีชนอยู่นี้ 2 3 4 ก็จะเน้นไปที่ 2 3 4 ในหลักร้อย นะครับ 3 ตัว เน้น 3 ตัว เน้นให้ก่อน 3 ตัว 2 3 4 นะครับ เอาจับกันเลยนะครับ จับก็จะได้ 2 8 7 3 8 7 4 8 7 ได้ 2 9 7 3 9 7 4 9 7 2 0 7 3 0 7 4 0 7 เดี๋ยวถ้าเราจะไปดูอีกรอบหนึ่ง วิเคราะห์อีกรอบหนึ่งว่าตัวเดิมมันน่าจะมานะครับ ตัวเดิมมันก็น่าจะมา วันจันทร์ วันศุกร์ วันศุกร์ก่อนมี 4 8 2 1 พุธ จันทร์ ศุกร์ ศุกร์ก็มี 4 8 6 4 4 86 44 อันนี้ก็ 647 647 อันนี้ 64 นะครับ ก็มีโอกาสไหม ติด 4 48 48 ตัวเดิม นี่แหละ กลัว 2 ตัวนี้มันจะตัดกันมาอย่างนี้นะครับ คือเหมือนกับผมมีข้อนี้ 28 นี่มันมาตัดกันมาอย่างนี้นะครับ มันก็จะตัดคู่นี้นะครับ ตัดคู่นี้ลงมาใส่อีกนะครับ 48 ลงมาใส่อีกนะครับ จะเป็นบนหรือเป็นล่าง จะเป็นหรือไม่ก็จะมานี้เลยนะครับ 89 นี่แหละ 89 89 98 87 4 97 4 87 48 479 สวยสวยนะครับ 479 หรือ 489 ตัวเดิมเป็นไปได้ไหมนะครับ นี่มันก็มีอยู่นะครับ 487 ได้นะครับ 487 เปลี่ยนตัวเดียว เปลี่ยน 9 เป็น 7 นะครับ เปลี่ยน 9 เป็น 7 มีโอกาสอยู่นะ มีโอกาสสวยๆ อยู่ หรือไม่ก็ 07 เอา 89 ใส่อีกตัวหนึ่ง 07 ก็จะเป็น 807 หรือเปล่า 807 นะครับ เอา มันก็อยู่แถวๆ นี้ คิดว่ามันอยู่แถวนี้ ไม่หนีไปไหน เลขสูงๆ เลข 8 เลข 9 นี่แหละนะครับ ก็ชุดนี้แหละนะครับ ชุดหลักของเรานะครับ ชุดหลักของเรา ส่วน 9 ตัวนี้ แล้วกัน 2 ตัวนะครับ กัน 2 ตัว อันนี้คือแนวทางของวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ วันศุกร์ที่จะถึงนี้ เดี๋ยวขีดเส้นให้ FC นิดนึง เป็นกั้นเส้นกั้นระหว่าง 3 ตัวกับ 2 ตัว เดี๋ยวท่านจะบอกว่างง อันนี้ 3 ตัว นี้ 2 ตัว วันนี้ไม่แยกบนล่างนะครับ วันนี้ไม่แยกบนล่าง ตัวเลขมัน ตัวเลข เดี๋ยวก่อน ตัวเลขในนี้นะครับ มันมีไปล่างได้อยู่แค่ 70 80 90 ถ้าจับเอาล่างนะครับ ถ้าจะจับนี้ล่าง ก็ให้กลับเป็น 70 80 90 มันก็จะเป็นล่างนะครับ ดูนี่หลักร้อย หลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่าง หลักร้อยคือหน่วยล่างนะครับ มันมาค่อนข้างดีในชุดนี้นะครับ มันมาค่อนข้างดีหลายงวดแล้วนะครับ หลายงวดแล้วก็กำลังเดินมาเลยนะครับ กำลังเดินมาเลย กี่งวดแล้วนี่ที่ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ ที่ให้ดูเมื่อกี้ก็หลายงวดพอสมควรนะครับ ที่สูตรมันก็เข้ามา 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ กำลังเข้ามา ถือว่าดีทีเดียวนะครับ นี่ก็ถ้าจะกลับชุดนี้เป็นล่างก็มี 70 80 90 นะครับ ก็ชัดเจนนะ 84 94 อย่างนี้ถ้าเป็นล่างนะครับ ถ้าเป็นล่างลงที่ 4 ก็ไม่แน่เพราะออกงวดวันก่อนออก 04 นะครับ ก็ 84 ได้ 94 ได้นะครับ ก็น่าสนใจอยู่นะ 94 กับ 84 ก็ผมเลยเปลี่ยนตัวกันให้ เพราะเป็นเลขตัวเก่านะครับ 0489 นี่นะครับ 0489 ตัวเก่า น่าจะมี 1 คู่ อาจจะเป็น 1 คู่ได้ไหมนะครับ ก็ฝากไว้ 2 ตัวนี้แหละ 84 94 นะครับ 84 94 ก็ควรจะกลับด้วยนะ ชุดนี้อาจจะเป็นล่างถ้าจะนั้นนะครับ หนักล่างไว้นะครับ 70 80 90 84 94 ส่วนตัวที่เหลือเน้นบนนะครับ เน้นบนครับ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับอ้าวถามว่าชอบตัวไหน ชอบตัวไหน ก็จะดูมาให้ FC อีกสักนิดนึงว่าชอบตัวไหนนะครับ ตัวที่ชอบ มันมีอยู่อย่างนี้นะครับ สูตรนี้ 8 0 นี่ ถ้าเอา 8 กับ 0 มาจับ 7 กับ 9 มันก็จะมี 07 09 87 89 นะครับ ก็ให้เน้นเป็นติด 7 ก็จะมี 87 07 นะครับก็เลยชอบทั้ง 3 ชุดเลยที่ติด 7 นะครับ ก็ตัดตัวไหนไม่ได้นะครับ เน้นตัวไหนไม่ได้นะครับ ในตัวนี้นะครับ เน้นตัวนี้ไม่ได้ แต่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเน้นมาแล้ว 3 ตัว แต่ถามว่าชอบ ผมชอบหลักร้อยที่ 4 นะครับ หลักร้อยที่ 4 ผมชอบ 4 ตัวเดิมนี่แหละ หลักร้อยนะครับ หลักเดิมมันมาอยู่ด้วยนะสองงวดก่อนก็ 8 นะครับ นี่งวดก่อนสองงวดก่อนก็ 8 มานะครับ 8 มา มันก็นี่ 8 6 7 5 8 8 4 ในนี้มันมีเลขต่ำเฉพาะเลข 4 นะครับ มีเลขทางต่ำๆอยู่เลข 4 มันเป็นสูงทั้งหมดนะครับ เพราะวันนี้สูตรมันเข้าต่ำต่ำพอดี ก็เลยเน้นที่ 4 นี่แหละนะครับ หลักร้อย ถ้า 4 ไม่มา ถ้าเลขตัวเน้น 2 3 4 ไม่มาอาจจะเป็น 5 แค่นั้นแหละนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับครับ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับผมสวัสดีครับ